สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรรณเอกฟาร์ม เกษตรง่ายๆกับนายพันเอกครับ ผมเชื่อว่าปัจจุบันเพื่อนๆหลายคนเนี่ยหันมาปลูกผักไว้กินเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ปลูกแบบไร้สารพิษ แล้วก็ทำปุ๋ยไว้ใช้เอง วันนี้ผมมีวิธีการเปลี่ยนปุ๋ยคอกธรรมดานะครับ ให้กลายเป็นปุ๋ยหมักคุณภาพสูงที่ขายตันละ สองถึงสามหมื่น บาท เพียงแค่ใช้ปุ๋ยคอกและเศษใบไม้เศษวัชพืชที่อยู่รอบบ้าน วิธีทำก็ง่ายๆครับ เป็นการวางเศษพืชสลับกับปุ๋ยคอกเป็นชั้นๆ ในอัตราส่วน เศษพืช สาม ส่วนต่อมูลสัตว์ หนึ่ง ส่วน รดน้ำให้พอชื้น สอง เดือน เพียงแค่นี้เองครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนปุ๋ยคอกธรรมดาให้กลายเป็นปุ๋ยหมักคุณภาพสูงที่มีราคาตันละ สองถึงสามหมื่น บาทไว้ใช้แล้วครับ ขั้นแรกให้เราหาวัตถุดิบก่อนนะครับ วัตถุดิบที่เราจะใช้มีอยู่ สาม อย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือปุ๋ยคอก ขี้วัว ขี้หมู ขี้ไก่ ขี้ค้างคาว อะไรก็ได้นะครับ เอาที่หาได้สะดวก อย่างที่สองก็คือเศษพืชเศษใบไม้ จะเป็นเศษกิ่งไม้เล็กๆที่เราตัดแต่งออกจากต้นไม้ของเราก็ได้ จะเป็นหญ้าข้างทาง ใบไม้สดใบไม้แห้ง ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือน้ำสะอาดเอาไว้ลดกองปุ๋ยนะครับ อุปกรณ์ในการทำเราจะต้องมีภาชนะสำหรับตวงเศษพืช ตวงปุ๋ยคอก ภาชนะสำหรับใส่น้ำเพื่อลดกองปุ๋ย แล้วก็เตรียมภาชนะที่หาได้ง่ายๆนะครับ ระบายอากาศได้ดี อย่างเช่นตะกร้าผ้าเก่า เข่ง หรือจะทำคอกแบบง่ายๆจากไม้ เพื่อทำเป็นภาชนะสำหรับใส่ปุ๋ยหมักครับ หลังจากที่เราได้เตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว ให้เราหาทำเลในการตั้งกองปุ๋ย เอาที่สะดวก การขึ้นกองปุ๋ย ให้เราวางเศษพืชรองลงไปในเข่งหรือตะกร้าที่เราเตรียมไว้นะครับ หนาประมาณชั้นละ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ไม่ต้องกดให้แน่น ให้ได้ระดับเสมอกัน แล้วโรยทับด้วยมูลสัตว์ ในสัดส่วนใบไม้ สาม ถัง มูลสัตว์ หนึ่ง ถัง แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มจากนั้นก็ทำชั้นต่อไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดวัตถุดิบหรือเต็มเข่ง เต็มตะกร้าที่เราเตรียมไว้ ด้านบนสุดเราก็จะโรยด้วยปุ๋ยคอกทับอีกทีหนึ่งนะครับ เน้นย้ำนะครับ รดน้ำทุกชั้น เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการดูแลน้ำ วิธีการดูแลน้ำตลอด สอง เดือนก็คือ การรดน้ำภายนอกรอบๆทุกวัน หรือจะเป็นวันเว้นวันก็ได้นะครับ และทุกๆ สิบ วัน เราจะใช้เหล็กแหลมหรือไม้แหลมๆ เจาะลงไปที่กองปุ๋ย เจาะลงไปในแนวดิ่งให้ถึงพื้น ระยะห่างต่อรู สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็กรอกน้ำลงไป ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันนองออกมามากเกินไป เมื่อเติมเสร็จแล้วเราก็ปิดรูเพื่อไม่ให้สูญเสียความร้อนในกองปุ๋ยนะ ย้ำเตือนกันอีกรอบห้ามทำให้กองปุ๋ยแน่น และการดูแลน้ำตามที่กำหนดตลอดระยะเวลา สอง เดือนเป็นเรื่องสำคัญอีก เมื่อครบ สอง เดือนแล้ว ทุกอย่างทั้งหมดในวงก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยที่อยู่ในตะกร้าหรือเข่งเนี่ยจะยุบเหลือแค่เพียง หนึ่งถึงสอง คืบเท่านั้น ส่วนที่อยู่ขอบๆและพื้นก็อาจจะไม่เปื่อย ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ จากนั้นให้เรานำปุ๋ยไปตากให้แห้งก่อนนำไปใช้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อพืชของเรา ส่วนใบไม้ที่อยู่ด้านบนและขอบๆที่ไม่เปื่อย เราก็จะเก็บเอาไว้ทำปุ๋ยหมักในรอบต่อไปนะครับ วิธีการนำไปใช้มีอยู่สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือการผสมกับดินปลูกที่เราซื้อมาจากตามท้องตลาดทั่วไป ดินปลูก สี่ ส่วน ผสมปุ๋ยหมัก หนึ่ง ส่วน เพียงแค่นี้ดินปลูกก็จะมีสารอาหารครบถ้วน การใช้ที่แนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือการบำรุงโดยตรงนะครับ พืชกระถางเราจะให้หนึ่งกำมือ สามถึงสี่ เดือนเราจะให้สักครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นแปลงผักเราจะใช้ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมต่อตารางเมตร แล้วแต่คุณภาพของดิน สามถึงสี่ เดือนเราจะให้สักครั้งหนึ่ง ลองทำกันดูนะครับ สงสัยหรือได้ผลอย่างไรเนี่ยพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่และคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เผื่อเขาอาจจะยังไม่รู้ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ เกษตรง่ายๆกับนายพันเอก สวัสดีครับ